มีเป็นบ้านเก่าๆขายแต่ตอนเช้า
ขอขายจะสลับวัน มันไม่มีชื่อค่ะ
โต๊ะไม่พอนะก๋วยเตี๋ยวรถเมล์กัน เดี๋ยวก็หมดแล้วนี่มีแค่นี้เองขายหมดทุกวันจะหมดแล้ว
ผมเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เยอะฮะเยอะ ลูกค้าที่รู้จักทั้งนั้นเลย เมื่อวาน 30 ชุด สั่งลงทานอย่างละ 2,500 เดี๋ยวหลอด 2,500 ขนมจีบ 2,500 30 กว่าปีตั้งแต่ออกเรียนป.6 พี่ ครับผม ครับผมได้เลยครับผม ใช่นะครับ 10 20 30จ้า ก็20 30 40แล้วแต่ครับผมแล้วแต่ลูกค้า แล้วลูกค้าจะซื้อมากซื้อน้อยขายทั้งนั้นเลย10 บาทก็ขาย ไม่จำกัดครับผม ออกจากบ้านเหรอ6 โมงฮะ6 โมงเช้า6 โมงเช้าก็จอดโลตัสสามโคกเลยประมาณ8 โมงครึ่งก็หนีมานี่ ก็มาปักหลักนี่เลย ผมเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ อันนี้30 บาท 30 บาท เยอะฮะเยอะ
9.
ร้านชื่อข้าวห่อใบตองค่ะอาหารตามสั่งค่ะ อยากจะขายข้าวเพราะว่าที่บ้านมีครัวอยู่แล้วแต่ยังไม่มีต้นทุนนะคะก็มีครัวอยู่แล้วก็แบบแต่อาหารตามสั่งมันเยอะมาก เราก็เลยแบบ คิดว่าเราจะใส่อะไรให้คนสนใจอะค่ะแล้วก็เลยได้มาเป็นที่มาของข้าวห่อใบตอง เป็นคนอารมณ์ดีเราชอบเป็นคนแบบคิดแคปชั่นตั้ง status อะไรเงี้ยก็เลยอย่างนี้ดีกว่า เราก็จะเขียนทุกห่อเลย แล้วก็เผอิญว่าที่บ้านมีต้นไม้ด้วยก็เลยไปเด็ดมาใส่อีกมันจะนานตรงนี้แหละค่ะข้าวไม่ได้นาน <laughs> ลูกค้าไม่ได้เยอะนะคะเวลานาน เมนูตอนนี้จะเป็นพวกข้าวผัดกะเพรานะคะข้าวผัดกระเทียมพริกไทยแล้วก็ข้าวผัดต่างๆแต่ของเราจะเน้นเป็นข้าวผัดโบราณกับข้าวผัดรถไฟอะค่ะแล้วก็มีเซตน้ำพริกกะปิจะเป็นกล่องพิซซ่าใส่ให้อะไรอย่าง มีข้าวแมวแล้วก็ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิด้วยข้าวแมวขายดีกว่าเพื่อนเลยแล้วก็ราคาถูกที่สุดในร้านก็ขายอยู่ที่40 บาทนะคะจะเป็นข้าวปลาทูคลุกกับซอสที่คิดเองอะค่ะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มพริกแดงหอมซอยค่ะทานคู่กันลูกค้าติดใจตอนนี้ใน LINE MAN กับ Food Panda ก็จะไม่ค่อยเปิดนะคะเพราะว่าตัวขายดี
ตัวขายดี ตกลงขาย
ตัวไทยหนูขายไม่ทันเพราะว่าบางวันแม่ไม่อยู่แล้วหนูอยู่คนเดียวไหนจะทอดไข่ไหนจะมาผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูอยากขายของจริงๆหารายได้ได้แหละค่ะแต่ว่ามันทำไม่ทัน
ได้ข่าวว่าป้ายหน้าร้านก็ไม่วาง
ไปด้านไรก็ไม่วางค่ะคนมาก็จะแบบ กลัวคนเยอะอ่ะพี่ตอนนี้มีเพจชื่อว่าข้าวห่อใบตองตามสั่งอาหารตามสั่งอยุธยาค่ะแต่มันก็ยาวๆหน่อยถ้า search ไปก็อาจจะเจอค่ะแล้วก็สั่งในเพจได้แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์092ค่ะ8242161ค่ะร้านอยู่ซอยธกสนะคะถ้ามาจากตลาดเจ้าพรมก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแต่ก็มาจากสายหนึ่งได้นะคะอยู่กลางซอยเลยค่ะเปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์วันเดียวตั้งแต่8 โมงนะคะถึงของหมดอยากบอกว่าโทรมาก่อนนะคะถ้าจะมา
ค่ะเดี๋ยวก็หมดแล้วนี่มีแค่นี้เองขายหมดทุกวันจะหมดแล้วใช่หมูก็เหลือแค่นี้แล้วจะหมดแล้วบางทีไม่ถึงเที่ยงไงเพราะบางทีคนเขาจะโทรสั่งมาจากที่อื่นเด็กเล็กแดงมันจำชื่อได้หมดมันจะเรียกมาถึงป้าเตียงป้าเตียงพิเศษเลยนะ
ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากไหนเนี่ย
หมดมาลูกค้ามาที่อื่นไกลๆก็ลูกค้าเรียกร้องก็เพิ่งจะหยุดไปเพราะมันเหนื่อยแต่ว่าเรียกว่าชามเดียวอิ่มนะ ตำบลลังเข้อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยาเจ๊เตียงเที่ยงหมด <laughs> มีต้มจืดต้มยำเท่านั้นแหละมันเหนื่อยทำไม่ไหวคนเดียว <laughs> หมูนะไม่มีเนื้อ ร้านมันแบบสปะทะไงชนบทอะไรอย่างนี้แหละแต่ขายหมดทุกวันขาย ค่ะเดี๋ยวก็หมดแล้วนี่มีแค่นี้เอง ป้าเกษียณมาบ้านเกิดอยู่นี่ป้าก็เลยกลับมาบ้านเกิด ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะนอนนั่งเดี๋ยวก็เอามาพาดมาพืชกินก็เลยขายไปพอค่ากับข้าว กลายเป็นดาวป้าเตียงเที่ยงหมด <laughs> เขาจะตั้งให้อย่างนั้นเลย
ขายชามเท่าไหร่นะเนี่ย
25 บาท ถ้าแห้ง25ต้มยำ25ถ้าจืดนะ20 บาทอย่างว่าสงสารคนกินแต่จะพ่องปรุงนะทานได้เลยนี่
นี่เท่าไหร่นะป้าเนี่ย
25 บาท ก็พอได้ค่ากับข้าวนะไม่ต้องไปแทะเล็มลูก <laughs> หมดมาลูกค้ามาที่อื่นไกลๆแล้วป้าก็ว่ามันขายชนบทเงี้ยน่ะก็คือว่าขายพอได้กำไรกินบ้างนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละแต่ว่าเรียกว่าชามเดียวอิ่มนะ ตำบลลังเข้อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา6 โมงเช้าถึงเนี่ยจนเที่ยงหมดเจ๊เตียงเที่ยงหมด
แป๊บนึงนะคะเที่ยวอะไรบ้างวันนี้
เอาตัวใหญ่เลยนะ
ได้ แป๊บนึง แยกสองนะคะของป้านั้นน่ะรวมไปเลยมั้งไลแมนเอาอะไรคะ20 กว่าปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่แถวนี้ยังเป็นป่าเป็นอะไรอยู่เลยครับ
มันมีอยู่แค่นั้นน่ะมีเหนียวกระเปื่อย
อันนี้ค่ะเป็นน้ำปลาที่ร้านจะไม่หวานเหมือนร้านอื่นนะคะ
เอา108
ของน้องเขา108
พี่106 100 กว่าตัวค่ะพี่ใช่ไปผัดกะเพราก็อร่อยพี่ผัดพริกแกงกะเพราทำกับข้าวได้หมดเลย ร้านเจ๊แมวจ้า
แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอชื่อเดียวกันไม่ใช่นะครับคนละเจ้าเพราะมันมีมาขายหลายเจ้าแล้วแต่เขามาจากโซนบ้านผมแล้ว แต่เขาก็ใช้ชื่อเดียวกับผม
ไข่นี่คือไข่เลยคะเอาเหนียวเหรอคะ
เปื่อย
เอาเปื่อยอีกตัวหนึ่งนะ
เอาผมเอาตัว108ตัวนะ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
ตรงนี้อย่างเดียวเลย
หนูขายอยู่ตรงนี้ข้างในเนี่ยตลาดนัด นี่ขายมาจะ10 ปี
ผมอยู่สระบุรีอำเภอวิหารแดงที่สระบุรีครับ ผมไม่ได้คนที่นี่เป็นคนที่นู่นแล้วมาขายที่นี่20 กว่าปีแล้วตั้งแต่แถวนี้ยังเป็นป่าเป็นอะไรอยู่เลยครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
มีเหนียวก็เปื่อยอันนี้เหนียวค่ะพี่ ไข่เหนียวอร่อยกว่าค่ะเปื่อยก็เนื้อเราธรรมดาค่ะพี่
แต่มันคนละพันธุ์ครับถ้าไก่นี่จะเป็นพันธุ์เป็นไก่ไข่แต่ถ้าไก่เปื่อยก็จะเป็นแบบไก่ประเภทแบบของ CP
ทางเข้าหมู่บ้านถุงทองค่ะพี่ 11:30 กว่าค่ะถึงแล้วแต่ตอนจะหมดค่ะ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งอ่ะพี่ทุ่มหนึ่งหมดไม่หมดก็เก็บแล้วถ้าจะหมดก่อนก็เก็บก่อนค่ะ
ทุกวันไหม
ขายทุกวันจ้ะก็มีหยุดบ้างนะวันไหนเหนื่อยก็หยุดบ้างค่ะติดธุระแต่ไม่มีวันหยุดตายตัว ร้านเจ๊แมวจ้า
6.
โอ้ยขายชั่วโมงเดียวหมดเลยหนูเดาลูกค้าไม่ได้แล้วหนูเพิ่งมาขายที่นี่ได้เดือนเดียว หนังกรอบเลย1 ชั่วโมง 15 นาที
เนื้อนุ่มหนังกรอบเนื้อนุ่มเด้งๆแบบแห้งเกรียมแล้วก็หนังกรอบเนื้อนุ่มครับ สั่งได้แต่ว่าต้องรอ
ไม่ทันค่ะบางวันก็ไม่ทันเลย เลี้ยงระบบปิดคัดไซส์คัดน้ำหนักเพราะไม่งั้นมันจะไม่ได้คุณภาพ
แล้วเป็นอย่างนี้ก็หาซื้อในตลาดไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ปิดจ็อบเลยชั่วโมงเดียว
ไม่ได้ตั้งร้านเลยหมด
6:30หมดแล้วหนูก็เลยว่าหมดแล้วค่ะถ้าไม่จองล่วงหน้าเราไม่การันตี
งั้นผมขอจองตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเค
ร้านสิงหชัยเป็ดย่างเกลือนะคะ
คัดไซส์คัดน้ำหนักคัดอายุเลี้ยงตามระบบปิดค่ะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ได้คุณภาพการันตีเลยว่าไม่มีกลิ่นสาบแน่นอน โอ้ยเยอะค่ะขายชั่วโมงเดียวหมดเลย
กี่ตัว
12 ตัวค่ะเพราะหนูไม่ได้กะว่าจะเอามาเยอะหนูเอามาแค่วันละ10 ถึง 12 ตัว แค่นั้นเลย
ย่างตัวนึงใช้เวลา ชั่วโมงกว่าครับพอจะสุก
ชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ หนังกรอบเลย1 ชั่วโมง 15 นาที
เนื้อนุ่มหนังกรอบแล้วก็แบบ
เราจะหมุนอย่างนี้แล้วก็ไฟอ่อนๆหน่อย
สุกใหม่ๆ เนื้อนุ่มเด้งๆเนื้อเด้งๆครับแล้วก็แบบแห้งเกรียม
ถ้าแบบ แบบ
ทานได้ทั้งตัวแล้วก็หนังกรอบเนื้อนุ่มครับ
สี่อย่าง
ครับผม
ราคาเท่ากันนะคะตอนนี้มีไซส์280แล้วก็ไซส์320มี2ราคาเพราะว่าไซส์250เนี่ย ไม่มีผลิตแล้วค่ะหนูส่ง Delivery ทั่วประเทศนะคะ
อ๋อเหรอ
ครับ
แบบสดด้วยแบบที่ย่างเสร็จแล้วด้วย1
แบบ
วันถึง การันตีสินค้าว่า เป็นสดจริงอะไรจริง 35-40 สาขาแล้วนะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ขยาย จองได้ครับ
จองได้ก่อน
จองล่วงหน้าได้ครับ
สั่งจองได้อยู่แล้วค่ะเบอร์โทรที่ร้านนะคะ088ค่ะ580 8035นะคะหรือเข้ามาในเพจก็ได้นะคะเพจสิงหชัยเป็ดย่างเกลือร้านสิงหชัยเป็ดย่างเกลือนะคะ